สวัสดีค่ะ อุแบดมินตันมันทุกเทคนิค broadcast ดีๆที่มาช่วยเพื่อนๆที่รักการตีแบดทุกคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะพอดีว่าวันนี้เพื่อนๆเขากำลังทำการแข่งขันในการตีแบดอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้แล้วค่ะ อูต้องขออนุญาตมาบอกเพื่อนๆเกี่ยวกับ วันนี้จะพูดในเรื่องของวิธีการตีแบดง่ายๆ ฉบับใช้งานได้จริงเลยค่ะเพื่อนๆนะ อูจะบอกมีแค่สองอย่างเท่านั้นก็คือ เพื่อนๆ วิธีการส่งลูกแบดไปข้างหน้านะคะ เพื่อนๆใช้นิ้วค่ะ ถ้าเป็น forehand คือขวามือเพื่อนๆใช้นิ้ว ชี้ส่งลูกนะ ถ้าเป็นซ้ายมือ backhand เพื่อนๆใช้นิ้วโป้งในการส่งลูกนะคะ ถามอูว่า เอ้าอูส่งลูกยังไงอะโอเค ไม่ยากค่ะหนึ่งเพื่อนๆต้องรู้ถึงพลังของนิ้วก่อน นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ย เพื่อนๆมีพลังมากขนาดไหนนะคะ เพื่อนๆเอาลูกแบดนะ ไปปัก ไว้ที่เน็ตเลย แล้วเพื่อนๆลองจับไม้นะคะ เป็น V shape ก่อนนะคะกำข้างล่าง นิ้วชี้แยกออกมาจากนิ้วส่วนอื่นนะคะ แค่นิดเดียวเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆโยกข้อมือไปข้างหลัง พร้อมกับกดนิ้วชี้ไปข้างหน้าให้ไวนะคะ นี่แหละค่ะ คือพลังการส่งลูกจากนิ้วชี้ นิ้วโป้งทำเช่นกัน เพื่อนๆบิดไม้นะคะ เอานิ้วโป้งแนบยาวๆนะคะ ที่ด้ามไม้นะคะ และหักข้อมือมาข้างหลังพร้อมกับกดนิ้วโป้งทันทีที่ลูกแบดที่ปักอยู่ที่เอ็นนะคะ ที่เน็ตที่เน็ตปั๊บเพื่อนก็จะรู้แล้วโอเค นิ้วชี้มีพลังอะนิ้วโป้งก็มีพลัง ทีนี้ไปต่อค่ะ เรามาตีแบดกัน วิธีการตีนะคะ ถ้าลูกอยู่ทางขวานะ เพื่อนๆยกไม้เลย ลูกแบดเนี่ยสังเกตดีเนี่ย มันจะวิ่งและเข้าใกล้เน็ตของเพื่อนเอง เอ็นนะคะ เอ็นไม้แบตพอมันเข้าใกล้นะเพื่อนๆกดนิ้วชี้ทันที ถูกไหมคะ แต่ทางซ้าย พอลูกมันเข้าใกล้ทางซ้ายนะแบ็คแฮนด์นะ พอเข้าใกล้เอ็นไม้แบตปุ๊บ เพื่อนๆกดนิ้วโป้งทันที ลูกแบตจะพุ่ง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 เลยค่ะ แต่ว่าทีนี้พอเพื่อนๆใช้วิธีนี้นะคะ โดนดีมาก แต่มันจะเมื่อยทีนี้เพื่อให้เพื่อนๆไม่เมื่อยนะคะ เพื่อนๆใช้นิ้วถูกไหมและหลังจากนั้นเพื่อนๆยืดแขน ยืดแขนไปข้างหน้าเหมือนกับเพื่อนๆเอื้อมเก็บของที่ไม่ถึงอะค่ะ อ่าเหมือนกันนะ forehand นะ นิ้วชี้โดนลูกปั๊บจบแล้วนะ เพื่อนก็เอื้อมไม้แบตไปข้างหน้าทีเนี้ยเพื่อนๆเอื้อมแล้วเอาไม้แบตเนี่ยเดินตุ๊ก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 นะ ไปแตะหน้าเอ็น แบ็คแฮนด์ก็เหมือนกันว่าเพื่อนกดนิ้วโป้งแล้วก็เอื้อมมือ แล้วก็เอาไม้แบตเนี่ยไปแตะที่ เน็ต แค่นี้เองเพื่อนๆใช้แค่สองอย่างนะคะ นิ้ว ถูกไหมและการเอื้อมเก็บของที่ไม่ถึงเป็นสองจังหวะเนี่ย เอามารวมกันเลยค่ะ เพื่อนๆก็จะสามารถตีแบตได้ง่ายและ สบายๆเลยค่ะ โอเค วันนี้ อุขอบคุณเพื่อนมากเลยค่ะ ที่มาฟังเทคนิคจากอุนะคะ อุแบดมินตัน ฟันทุกเทคนิค broadcast ขอบคุณอีกครั้งค่ะนะคะ โอเค ฟังซ้ำไปซ้ำมานะคะ และเอาไปใช้งานได้เลย อุไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย